สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบอีสานลานดินนะครับ ช่องยูทูบที่มีสาระเกี่ยวกับนกเขานะครับ ให้ความรู้หรือว่าแบ่งปันสายพันธุ์นกเขากันนะครับ มื้อนี้บ่มีหยังครับ มื้อนี้บ่มีรายการของลูกค้านะครับ แต่ผมจะเอานกตัวนี้นะครับ ไปให้น้องผสม เพราะผมบ่ได้เล่นนะครับ ผมจะเอาไปให้อาจารย์ลั่นนะครับ ผสมอยู่ทางบุญทลิกนะครับ คือบักเป็นต่อนี่ครับ มันเป็นบักเป็นต่อครับผม มันเป็นนกแล่นนะครับ ผมบ่มีเวลาสิไปถากหญ้าถากลานให้มันนะครับ แล่นไปแน่ก็สะดุด สะดุดก็เซาเล่น อีหยังประมาณนี้ เล่นไปเล่น เล่นบ่ม่วนอะ ถ่ายคลิปก็ถ่ายบ่มันนะครับ ผมก็เลยว่าให้จาลั่นเนี่ยครับ ไปผสม พอดีครับผมได้มีโอกาสเห็นคลิปของชายน้ำนะครับ ของอาจารย์ชายน้ำ เพิ่นเอาพวกชุดพ่อแม่เดียวกันกับแม่ของผมที่เพิ่นเคยเอามาให้ตอนงานแข่งอยู่สีขอติที่ไสตอนนั้น สุรินทร์นะครับ เพิ่นเอามาให้ มาแลกเปลี่ยนสายพันธุ์กันตอนนั้นนะครับ เป็นมาก็แลกเปลี่ยนกับสายขันเทพโยนคู่นะครับ <coughs> ผมก็บ่ได้เฮ็ดครับ บ่ได้เฮ็ด ผมบ่มีเวลาแล้วก็บ่มีช่อง บ่มีช่องสำหรับใส่นะครับ ผมก็เลยคิดว่าตัวคู่มันแล่นดีนะครับ ผมก็เลยสิเอาให้จาลั่นไปใส่ดุจเทพ โอ้ย ไปใส่ขันเทพครับ โอ้ย ใส่เป็นต่อ เป็นหยังหัวหน้า ดิ้นอีหยังอีก ดิ้น ดิ้นอีหยังวะ ตื่นอีหยังวะ ตื่นว่าไก่ดอนดูบินมาจะได้บ่ เลยสิให้อาจารย์ลั่นไปเฮ็ดนะครับ เฮ็ดเป็นสายแล่น นกผมผสมอยู่พุ้นก็มีนะครับ มีเป็นเอิ้นว่าสาขาย่อยก็แม่นนะครับ เพราะผมบ่เน้นสายแล่น น้องนะครับ อาจารย์ลั่นก็เลยว่า อาจารย์มาผมเป็นผู้ผสมก็ได้ว่าซั่น เดี๋ยวผมส่งไปให้ว่าซั่น ก็เลยเอิ้นว่าเป็นสาขาย่อยนะครับ แต่ว่าก็ใส่ห่วงอีสานลานดินนะครับ ห่วงอีสานลานดิน ก็แม่ชินจังแม่หมื่นนะครับ ที่สิส่งไปกับบักดุจเทพ ไอ้บักเป็นต่อนี่ครับ ส่วนดุจเทพเนี่ยเป็นลูกสาวกัปตันนะครับ ที่ไปผสมนะครับ ผมมีอยู่สองแม่นะครับ ตอนนี้ ดุจเทพให้ผสมกับลูกสาวกัปตันนะครับ ดุจเทพนี่อาจารย์ลั่นซื้อนะครับ ซื้อไป ขอซื้อไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ผมก็เลยให้ตัวเมีย ส่งตัวเมียนำก้นไปเลยว่า อ่ะ เพาะให้ผมก็ได้ประมาณนั้นสิครับ บัดนี้พอดีครับ เป็นต่อนี่ครับ ผมบ่ได้เล่นนะครับ บ่ได้เล่น บ่มีเวลาเล่น เพราะว่านกมันหลายนะครับ ผมต้องเฮ็ดนกตัวที่สิแบ่งปันนี่ครับ ออกให้เพิ่นก่อนนะครับ จักหน่อยก็ลงเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ผมก็เลยว่า เอา ตัดสินใจเอาให้อาจารย์ลั่นไปนะครับ เอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับผม เป็นต่อนี่เป็นนกนำเข้านะครับ เป็นนกซื้อมานะครับเด้อ เป็นนกซื้อมา ซื้อมาจากอาจารย์อรุณแสงโสนะครับ ในราคาที่หลายบาทเติบนะครับ ตอนเป็นนกพร้อมฝึกนะครับเนาะ ตัวนี้ก็เลยเอาเป็น ผมมาฝึกแล้วผมบ่ได้เล่นนะครับ ที่แรกว่าจะเอามาเป็นพ่อพันธุ์ ก็บ่น่าจะได้เล่นนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจให้น้องมันไปผสมดีกว่า ให้ไปเล่นเฮ็ดชิปนะครับ จังเห็นแล้วครับ เป็นต่อนี่เป็นนกแล่นดีครับ แล่นบักระดับแนวหน้าเลยล่ะ แล่นขี้แตกขี้แตน แล่นแบบผู้ใดมักสายแล่นนะครับ เขาล่ะครับ ถืกใจครับ มีสายเข้านะครับ บ่รู้ว่าสายผู้ใด ลงท้าย 5955 นะครับ เดี๋ยวจังเว้ากันนะครับ เดี๋ยวผมโทรกลับ ผมเฮ็ดคลิปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นห่วงขาเลียวมะนะครับ ห่วงขาตัวนี้ในไทยอาจสิบ่เห็นนะครับ ในห่วงขาตัวนี้ในไทยอาจสิบ่เห็น เพราะว่าอาจารย์อรุณสั่งมาจากนอกนะครับ ห่วงขาตัวนี้สั่งเฮ็ดมาจากนอกนะครับ ห่วงละ 40 กว่าบาทครับผม รวมค่าเดินทางไปแล้วก็สิหลายเติบ เฮาก็บ่จำเป็นต้องไปลงทุนหลายปานนั้นดอก ผู้เพิ่นเฮ็ดให้มันเป็นมาตรฐานนะครับ เอานะครับ ลงกล่องเลยดีกว่า ห่าแม่นรถนะครับ เบอร์ว่าหัน แต่ว่าบ่น่าจะเป็นรถดอก เจ้าเป็นต่อนะครับ เจ้าเป็นต่อ ย้ายค่ายนะครับ ย้ายค่ายไปอยู่บุณฑริกกับอาจารย์ลั่นนะครับ เฟซบุ๊กลั่นลั่นนะครับ เฟซบุ๊กลั่นลั่นนะครับ ติดตามเบิ่ง แต่ว่าจักเป็นแนวใดดอก เวลาตัดคลิปลงก็เอาแต่คลิปนกยืนซื่อ ปล่อยใหม่ๆ ตอนขันบ่ถ่ายบ่นั่นจักเทื่อ ผมก็งงลาวคือกัน ความคิดลาว <laughs> คือมันย้านคนเขาไปลักนกคือของผมนี่บ่ นะครับ ลงแล้วหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องผลไม้นะครับเด้อ ผมบ่ได้เจาะเติม กล่องผลไม้ ฮูจะมีอยู่แล้ว ใหญ่อยู่แล้วนะครับ กล่องผลไม้ครับ ฮูใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็มันเป็นนกต่อนะครับ บ่จำเป็นต้องไปนั่น อ่ะ ตัวต่อไปครับผม ตัวต่อไปก็ได้จับมาแล้วนะครับ เป็นแม่ ลูกสาวชินจังนะครับ ชินจังแม่หมื่นนะครับเนาะ จับมาจากกรงรวมครับผม เอาไปให้จารย์ลั่นเป็นผู้เฮ็ดนะครับ ผมบ่มีเวลาเฮ็ดนะครับผม จารย์ลั่นเป็นผู้เฮ็ด ห่วงขาครับ สีม่วงชายน้ำนะครับ ชายน้ำชินจัง 06 นะครับ ชุดแล่นขี้แตกขี้แตนครับชุดนี้ เฮ็ดปากเสงบเสงบคือนกหิวน้ำแต่นะครับ เดี๋ยวเอาน้ำไปกินจักหน่อยกัน เดินทางไกลครับ ผมบ่ได้เอาน้ำใส่นะครับ ตัวนี้จับจากกรงรวมเพิ่น หาเพิ่นบ่ทันได้กินน้ำนะครับ หาเพิ่นบ่ทันได้กินน้ำ เอาให้จักหน่อยกัน แต่ว่าตัวไอ้บักเป็นต่อนั่นบ่ให้ก็ได้ครับ เพราะว่ามันเล่นอยู่หมดมื้อ กินอยู่หมดมื้อไอ้นั่น พุ่นครับ เสียงเหียกอยู่ในกล่อง ตัวก็โต ตัวก็โตจึงนะครับ ห่วงขาชายน้ำ ชายน้ำมันนี่ยังอยู่กลาง น่าจะเป็นแอดชินจัง 06 นะครับ ไปแล้วครับตัวนี้ เพื่อรถเพิ่นสิมานะครับ เพราะว่ามันก็บ่ายนั่นแล้ว โอ้ ขนแตกหมด หมดงามแล้วได้ออีหล่ามึง หมดความสวยงามนะครับ บ่จำเป็นต้องมีความสวยงามดอก เพิ่นนกแม่นะครับ ลูกชินจังนะครับ ลูกสาวชินจังกับแม่หมื่นนะครับ แม่หมื่นนี่รู้สึกว่าตามที่ผมถามเบิ่งเป็นแม่นำเข้านะครับ เป็นแม่นำเข้าที่อาจารย์ชัยน้ำซื้อต่อจากอาจารย์ภูสิงห์นะครับ ซื้อต่อจากภูสิงห์เพิ่น ลูกกะจังที่เราลงให้เห็นนะครับ แล่นดีนะครับ ชินจัง จ่ายลูกดีครับ จ่ายลูกแล่นดี แล่นไวพร้อมนะครับ ก็ได้แต่หวังว่าคันมาจ่ายกับบักเป็นต่อน่ะ จะดีขึ้นนะครับ จะแล่นไวกว่าเก่านะครับ <laughs> สำหรับคลิปต่อท้ายเนี่ย น่าจะเป็นคลิปบักมึนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจบักมึนก็เอาไปลากไปต่อนะครับ เพราะว่าผมช่วงนี้ผมบ่ค่อยได้เล่นมันนะครับ แต่มีตื่นเหลียวตื่นกาเนี่ย อันนั้นลากสีนำๆ ก็นั่นได้นะครับ เป็นต่อนี่ เอ้ย บักไอ้มึนนี่น่าจะเป็นนกที่ขันโยน สิเอิ้นโยนคู่ก็บ่แม่น แต่ว่ามันติดสายคลาสสิกนะครับ มันเลยเหียกซะก่อน กดโกโก้กกกก เป็นนกสองกุกนะครับ กดโกโก้กกกก ตกกดโต โอโก้ โอโก้นะครับ หนุนซะก่อนยังคู่นะครับ บ่แม่นตก บ่แม่นกดโกโก้ กกกกโกโก้ โกโก้ โกโก้ คือจังลูกดุจเทพนะครับ เอิ้นว่าโยนคู่กะแม่น เอิ้นว่าหนุนคู่กะแม่นนะครับ เป็นนกเหียกถี่นะครับ เหียกถี่ ดึงถี่ คู่ถี่ คู่ถี่หนาๆ นะครับ เป็นการดึงแบบขี้แตกขี้แตนนะครับผม เดี๋ยวผมสิเอาให้เบิ่งครับ นกลงมาก็ตื่นกล้องนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนถ่ายคลิปนะครับ ผมเป็นคนหาคลิป ถ่ายคลิป ได้บ่ได้ผมบ่ว่านะครับ ให้เบิ่งลักษณะการดึง นกผมเอาไปมันขันบ่ จังซี่แหละครับ หรือว่าจังใดคือบ่ตาปาก มันขันคือบ่ขันประมาณนี้ครับ เอา คลิปนี้ลากันไปส่ำนี้ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมโทรกลับครับ เบอร์ว่าหั่นครับ 5955 นะครับเนาะ โอเคครับ